ครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญเงินคุ้มเก้า นะครับเหรียญคุ้มเก้าเนื้อเงินในหลวงนะ เนื้อเงินพร้อมกล่องกำมะหยี่ มาดูความสวย ต้องแกะแล้วมั้งเนี่ยเหนียวแข็งเกิน ดูความสวยนะครับ คุ้มเก้าเนื้อเงินนะโอ้โหพระสวยนอนกล่อง2522เนื้อเงิน เนื้อเงินเนื้อเงินเอา 2,200 นะครับเนื้อเงิน 2,200 บาท คุ้มเก้าเนื้อเงิน หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับปี22เหรียญ ประหลัดบุญนะครับเหรียญประหลัดบุญนะ อำเภอพัฒนานิคมนะวัดกุดโง้งนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ หลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อทองแดงลมดำ พระสวย เดิมๆ พระรุ่นนี้มีประสบการณ์นะฮะ หลังท้าวเวส เคยขึ้นไป 2,000 ทีแล้วนะเอาแต่ตอนนี้เอา 1,200 นะครับเอา 1,200 ปี 2519 นะพระสวยจมูกโด่ง ผิวเดิมๆ เอา 1,200 พอ หลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ก็เหรียญประสบการณ์หลวงพ่อเปิ่นนะนั่งหนุมาน นะ รุ่นพิเศษปี27สวยแชมป์เลยเอา800นะครับเหรียญประสบการณ์หลวงพ่อเปิ่น800หลวงพ่อสาครนะครับมหาโภคทรัพย์8129นี่น่าจะเป็นนัมเบอร์นะครับ8129โภคทรัพย์สวยๆเลย8129นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับเนื้อฝาบาท หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะเหรียญโภคทรัพย์ องค์พระใหญ่ล่ำดีจังต่อโค้ดที่สังคตินะฮะ เอา800นะ800ไวๆ800สมเด็จองค์ปฐมนะครับองค์ปฐมอันนี้เป็นรุ่น4หรือรุ่น5เนี่ย องค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐมนี่กล่องเดิมๆจากวัดเลยมีมวลสารใต้ฐานนะครับ องค์ปฐมเอาสัก800แล้วกัน นะ800เนื้อเงินหลวงปู่สุขปี37นะครับ เป็นคล้ายๆหยดน้ำเนื้อเงินปี37เนื้อเงินหลวงปู่สุขปี37นี้ลงยาแดง ต่อโค้ดสอเสือที่ยัน เนื้อเงินหลวงปู่สุข ยาแดงเอา 1,000 บาทนะครับหยดน้ำ 1,000 บาท ปี37นะเนื้อเงินถูกกว่าออกจากวัด อีก <laughs> ยอดธง จักรพรรดิยอดธงสร้างด้วยชนวนสมเด็จองค์ปฐมนะครับ วัดสูงเนื้อนวะโลหะ ซีนมา จักรพรรดิยอดธง เนื้อนวะโลหะ เนื้อนวะโลหะวัดท่าซุงนะยอดธง เนื้อนวะ เอาสัก800แล้วกัน เนื้อนวะ800 บาท นี่เป็น โหสวยมากนะครับพร้อมกล้องเลย เขาเรียกอะไรฉลุ เข็มกัดฉลุลงยา นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำล็อกเก็ตด้วยนะฝั่งเพชรอีกองค์ปฐมด้วยด้านบนนะ เอา1,100นะ1,000 บาท 1,000 บาทนะครับสวยๆ รูปถ่ายหลวงพ่อเชื้อนะครับรูปถ่ายนั่งโต๊ะ หลังโต๊ะหมู่หลวงพ่อเชื้อภาพแดงกระดาษหนังไก่ เอา700นะ700 บาท ลีลานะเหรียญลีลา ประทานพร สมเด็จพระสังฆราช เสด็จเป็นประธานพิธี มหาพุทธาภิเษกวัดโพธารามจังหวัดสุโขทัยปี 2516นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกหลวง พ่อปี้วัดลานหอยนะปลุกเสกนะตามประวัติ มี2องค์นะองค์สวยเนี่ย เอา700นะแล้วก็องค์ผิวหิ้งเนี่ยเอา500นะครับ700กับ500หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกหลวงพ่อปี้วัดลานหอย หลวงพ่อผาง หลวงพ่อผาง ปี12นะครับ กรอบเก่ามากหลวงพ่อผางปี12หลวงพ่อผางปี12เอา500แล้วกัน500 บาท หลวงพ่อสงฆ์ ปี20วัดเจ้าฟ้าสารลอยปี20เอา400แล้วกัน หลวงพ่อสงฆ์400เหรียญชุมนุมเทวดาวัดสุทัศน์ปี2461นะครับ เก่ากว่า หลวงปู่สุข2466อีก ชุมนุมเทวดา2461วัดสุทัศน์ ชุมนุมเทวดา นี่เป็นเหรียญเล็กนิยมนะตามประวัติ เอา1,500นะครับ1,500 บาท สมเด็จ M16 นะฮะสมเด็จ M16 หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะรุ่น M16 สมเด็จแตกลายงารุ่น M16 หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะพระสวย นอนกล้อง สมเด็จโตด้านหลังเป็นตาปั๊มสมเด็จโตนะครับ เรียกว่ารุ่น M16 แตกลายงา M16 หลวงปู่หมุนปลุกเสกเอา700นะ700 บาท700นะครับสมเด็จแตกลายงา ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID ไลน์ ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ